สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องไปดูรถเพนกวินหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดหรือว่าสตาร์ทไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เรามาถึงสวนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะ โอ้เพนกวินนี่ครับ โอ้วันนี้เรามาพบพี่เกลือด้วย มาถึงสวนเพนกวินเนี่ยก็มาเจอพี่เกลือของน้องๆนะครับ ทำอะไรกันครับเนี่ย มากุสะ เป็นไงเนาะนี่เนาะโอ้หมดน้ำมันวะ หมดน้ำมันแล้ว เป็นไง
แบตหมด
แบตหมดนึกว่าหมดน้ำมัน เป็นยังไงมันเป็นยังไง ไหนว่าแบตมันหมดตรงไหนโอ้ยแบตมันเต็มอยู่นี่ไม่เห็นหมดไปไหนนี่
นี่เพิ่มเหรอ
โอ้มันบวม เป็นไงมันไม่เก็บไฟบ่
มันไม่เก็บไฟ ชาร์จแล้วมันไม่เก็บไฟ
ทำไง เอา เป็นไง
ชาร์จแล้วมันไม่เก็บไฟมาเมื่อกี้ ชาร์จครึ่งชั่วโมง
แล้วจะพ่วงเอาเหรอ
พ่วงเอาพ่วงเอา
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เพนกวินเขาจะพ่วงแบตแบบไหนนะครับ นี่แหละผมว่าแล้วอย่าไปสูบน้ำมันผิดประเภท รถให้ไถนานะไปสูบน้ำนะเป็นเกวียนนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ใช้งานผิดประเภทแล้วนี่เสียเลย เป็นไงแค่เน่า
เดี๋ยวเน่าเปล่า
เจ้าไงแค่เน่า จะเค้นเหรอ
บัวแห้งก็แห้ง
เดี๋ยวไปเปิดฝาตัวนี้ก่อนนะพี่น้องนะซ้ายมันจะถึงไหมนี่ ไหนเปิดตรงไหนไม่เคยเปิด โอ้ รถเนี่ยมันเคยล้างไม่เคยอะไรเลยเนาะ ขับรถยังไงเนี่ย
ไม่รู้ ผมไม่เคยมีรถ
เขาต่อยังไง
เขาต่อยังไง
ไหน ผมเอาเส้นหนึ่งดิ มาดูการพ่วงแบตของ นายสอเบนซินนะครับเขาจะทำยังไงครับ บวกใส่บวกนะ นี่ครับบวก ใส่บวกนะครับ ในบวกครับฝั่งนี้ นี่นะ อันนี้ก็บวกนะพี่น้องนะ น้ำแห้งไหมนี่น้ำไม่แห้งไหมนี่ แล้วก็อันนี้ ก็ใส่บวกนะครับ ใส่เอ้ยไม่ใช่ใส่ลบใส่ข้างบนก็ได้ตัวนั้นเดียวตัวนี้ใส่กับคันซีนะ ตัวนั้นก็ลบนะครับ ดำลบบวกแดงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็ดำนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับ สายดินนะครับนี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตสัก แป๊บนึงก่อนนะ เข้าเกียร์ว่างไว้ยัง
วางแล้ว
เปิดกุญแจไว้นะไม่ต้อง ก็จะชาร์จแบตไว้สักประมาณ5 นาที10 นาทีก่อนนะ แล้วค่อยสตาร์ทนี่ สตาร์ทเลยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวไฟไม่พอนะ เดี๋ยวดูขั้วมันรวมไหม โอ้ยใส่เสื้อเนาะ ไม่เคยอาบน้ำบ่นี่
ปีแล้ว
เสื้อตัวเดียวนี่ใส่ทั้งปีเลยนะ น่าจะหมดมากมากนี่ อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
อาการมัน
เป็นมาแต่เช้าแล้วเหรอ เคยชาร์จไหมนี่
ชาร์จเช้าชาร์จ
ชาร์จ เหรอมันเสื่อมแล้วมั้งแบตนี่ แบตเสื่อมหรือว่าได้ไม่ชาร์จ
เสื่อม
เหรอไม่ซื้อ
เอารอบไหม
เอาอีกรอบนะพี่น้องนะนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยว โอ้หกล้อก็ติดแล้วนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะได้ไปเข็น หกล้อต่อนะ โอ้ยฝุ่นเลยหนู ไว้บัด แบตเสื่อมบ่นี่ เด็กมามันชั่วโมงให้บอแบตนี่ มัวที่จุฬา
เรียบร้อย
กับรึก
งานที่มอง
โอ้ยข่อยด้วยเนาะ จะติดไหมพี่น้องนี่รุ่นไหมนี่ ดูเพนกวินนี่ยิ้มไม่ออกเลยนะครับจะเสียตังค์ครับนี่ ลองอีกทีครับได้แล้วมั้ง เดี๋ยวลองดูสิ ไหนมันดังอยู่ตรงไหน เอา มันเหมือนกับมันรวมนะ เอามีประแจเบอร์12ไหม เหมือนในนี่มันรวมนะพี่น้องนะนี่ ไหนเบอร์12เอาขาดแล้วมั้ง ใจเย็นใจเย็น มันไม่ดีนะ มีใครควงไหมพี่น้อง เดี๋ยวถอดดูก่อนนะ เดี๋ยวบวก ในเลือฮะ ในเลือมั้ง ใจ ในเลือกุยเอาไอ้ล่อ ทำเปิดเลย แบตเอาเต้แบตเต้าเฮ้ย
น้อง
ถ้าเตือน
ไม่ขาดละมูเด้อน้อง
อยู่ยังไงวะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาแบตไอ้นั่นใส่เลยป่ะถอดขั้วมันออกเลย ลองถอดขั้ว ปอกแป๊กมันดังไหมนุ่นอยู่ปั๊มมัน ดังเปิดได้ ตกเอามา เดี๋ยวเราจะมาดึงช่วยนะครับกระตุกเอานะครับ แล้วก็จะสตาร์ทช่วยด้วย เดี๋ยวหามุมดีๆหน่อยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ย่างฝั่งโน้นนะ เอาดึงเลย เลย ไม่ติดนะไม่ติดนะ จมแล้วจมแล้ว ใครเคยกระตุกเอา <laughs> ใส่กระว่างเอามาข้างนอกก่อนไหมพี่น้องอ่ะ
กี่วางกัน
ใส่กระว่างก่อนนะพี่น้องนะ โอ้ยมันไม่ได้กลับบ้านหรอกวันนี้เอาตรงๆไม่ได้เลย ดึงตรงๆอ่ะ <laughs> ยืนตรงๆนะ เดี๋ยวจะลากไปข้างนอกก่อนนะพี่น้องนะมัน ไปตั้งลำดีๆหน่อย เอาไงพี่น้อง ตัวนั้นก็ชาร์จไม่เข้านะแบตนะ เอาไงเอาไงดึงไปให้ตรงก่อนไหม เปลี่ยนคนขับไหม
เจ๊ตรองจานหกล้อไหม
ก็ทำให้ไปตรงแล้วก็จะดึง ดันมานี่ไหม
แต่ตอนนี้จะเรื่อยๆเรื่องได้
เรามันจะทำยังไงกันนี่ แบตก็ชาร์จไม่เข้านะเมื่อกี้นะ เป็นไหมข้างโน้นนะเป็นไหม ตุกเกียร์ไหนดี เดี๋ยวเราจะมากระตุก พวกระบบไฟฟ้าให้ดูนะพี่น้องนะ ใส่เกียร์ เปลี่ยนเกียร์ ใส่เกียร์สองไว้ไหมใส่เกียร์สองไว้ ไม่ต้องใส่เกียร์หนึ่งนะเดี๋ยวมันลากไม่ได้นะ ก็พี่น้องก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ
ยังขาดจองกันโลกนี่
โอ้ติดแล้วนะพี่น้องนะ โอ
ใจ้พวกไรพวก
ติดไว้นะ นิ่มไหมพี่น้องนิ่มไหม นึกว่าเครื่องมันดับนะ โอ้ เคยมีไหมครับพี่น้องนี่กระตุก ระบบไฟฟ้านี่
ว่าก็พวกไรใจก็
ดีใจไหมครับนี่
ใจมาก
จะได้กลับบ้านนะ
นี่เราเป็น ช่วงเรียน
<laughs> ก็รู้สึกยังไง รู้สึกขอบคุณนะพี่น้องนะ ก็ภารกิจ พาเพนกวินกลับบ้านก็สำเร็จนะครับนึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้วครับนี่ ก็ ดีใจนะครับเพนกวินนี่ดีใจมากเลยนี่ น่าจะไปซื้อแบตใหม่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวนี้ไปไหม ไปซื้อแบตใหม่เลยนะครับ ขนาดชาร์จไว้เมื่อกี้นี่หลายนาทีอยู่นะครับไม่ไฟนี่ไม่เข้าเลย
เนี่ยต้องไปโก้ให้แม่ง เพื่อวันนั้นคน
ก็ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับวิชามารนี่มันอันตรายนะ ต้องอยู่ในการ ดูแลของผู้ใหญ่นะ ใช่ไหม นี่ครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เกลือนะ ให้คันเล็กมาลากคันใหญ่ ดูลีลาเขา เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ